หวัดดีจ้าพี่น้องออกจากป่ามาได้หมานเฮ็ดได้แกงหมึกไงพี่น้อง ยายมาส่องป่าบ้านลูกชาย Attends, stop, stop. Tout le monde fait le cas champignon. หมานอยู่พี่น้องเบิ่ง เบิ่ง
Le mien aussi.
<laughs> เอ้ย sorry ฮะ ล่ะเบิ่งกัน อันนี้ทางในป่าพุ่นเพิ่นเดินเด่น คนย่างเด่นพี่น้อง ออกจากป่า อันนี้ป่าบ้านลูกชายพี่น้อง บ่อยู่ต่อเพิ่นว่าให้กลับไปฮอดเที่ยงไปกินข้าวบ่ไปยายสิกลับบ้านเลยนะ เห็นบ่ อันใดหากไม้หากหยังในบุ อันน้องชายอันผัวเก่ายายเห็นบ่เนี่ยผู้น้อยๆเพิ่นมักสะสมอันของในป่า เห็นบ่รถ ออกจากป่ามาได้หลายอยู่เด้เนาะฟลุกเลยกะ ชื่อกัว นี่อีกกระต้าหนึ่งเห็นบ่ นี่อีกกระต้าหนึ่งได้แกงหมดใหญ่หนึ่ง <laughs>
Moi, j'aime pas ma gueule.
YouTube ฮะตัวเรือกาตัว YouTube <laughs> เบิ่งหุ่นดีดี ผัวกับเมียเพิ่นเด้นั่นสองคน อันนั้น อันนี้ลูกชาย ได้ซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง กับพ่อย่างเล่นเห็นบ่มันเป็นสวนป่าสวนป่าแบบว่าคนย่างเล่นนะพี่น้องเห็นบ่ มีเห็ดยาม พ่อมีเห็ด ฮะ ลามัวลามัว ลามัว โกจุรารัมพาเพิ่นถามว่าแม่นหยัง แล้วคนผู้น้อย น้องสาวผัว ยายเนี่ยล่ะเพิ่นตายแล้ว เพิ่นเป็นผู้เลี้ยง หลายอยู่นี่เบิ่งได้หลายได้บักแกงได้ทอดผัดใส่เนย น่ารักเฮ็ดทางนี้เฮาก็สิออกพี่น้อง สิจากกันได้บัดนี้ จากกันเบิ่งงามบ่เพิ่นเอาอนุรักษ์เบิ่งเพิ่นพ้อต่อ เพิ่นมักแบบว่าสะสมแบบเพิ่นธรรมชาติน่ะนะ ตัวเรือกาตัว YouTube ฟลุก C'est qui?
C'est le chien. Ah.
สิจากกันเด้บัดนี้ อำลาพาจาก ยายก็สิกลับบ้านยาย ตอนแรกเพิ่นว่าให้กลับไปกินข้าวบ้านบ่ไปหรอกมันเสียเวลายายหาเห็ดนะ หิวน้ำ พ่อใหญ่เปิดรถบ่บ่เปิด <laughs> ตัวแฟวิซ่าเนเปิดตุรมงฝึกกะตัวตสต็อปสมา สวัสดีกำซัสนะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบาย
พวก <laughs> ต้องให้สอนเนี่ยพี่น้อง ผู้เพิ่นอยากเห็นหน้าลูกว่าซั่น เนี่ยอันอีหยังก็พี่น้อง อันที่ว่ากินได้น่ะอยู่แถวยายบ่จะอึดนี่เพิ่นแก่แล้ว ผักกูดสามงามเนี่ย อยู่ทางยายนี่หลายหลายอีหลีพี่น้อง แต่ว่ายายยังบ่กินเห็นบ่ผักกูดสามงาม เห็นบ่เป็นป่าอยู่ แม่นเบิดยายยังบ่กินยายบ่กล้า เพิ่นเป็นผักกูดสามงาม
สวัสดีจ้าพี่น้อง
สามงาม เห็นบ่ ทางบ้านยายก็มี ทางนี้ก็หลาย มีแต่ดงผักกูดสามงามอยู่นี่พี่น้อง <laughs> บายบาย
บ๊ายบาย